แต่ณตอนนี้ ผมเข้าใจผมเข้าใจคนมองว่าผมผมเป็นคนเลวคนชั่วเป็นไอ้นกสองหัวเป็นไอ้ตอแหล แต่สิ่งที่ผมจะไม่โกหก กับตัวเองคือ ผมต้องพูดอะไรบ้าง ที่มันเป็นข้อมูลเน็ตๆเนื้อๆแล้วผมก็รู้ว่า ผมจะเจออะไร ดังนั้นผมถึงบอกเลยไงว่า เอาทำไปเถอะ นี่แค่พอหอมปากหอมคอ แต่ถ้าหมายมาถึงบ้าน กูจะพูดทุกอย่างให้สังคมเขารับรู้ ไม่ได้ขู่ ไม่ได้ขู่ แต่มันคือการกู้ศักดิ์ศรีของตัวเอง มันคือการกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองที่คนเขามองว่าเป็นไอ้ตอแหลแต่คนเขาไม่เข้าใจหรอกว่า กูอะไรขนาดไหน
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
ผมก็เลยว่าโอเค สิ่งที่กูอยากจะพูดกูขอพูดบ้าง เออ มึงนี่เสี่ยม ผู้สูญเสียเนี่ยพยายามจะเสี่ยมทุกอย่าง ฟังไว้นะ เสี่ยมทุกอย่างเพื่อให้คนอยู่ในครอบครัวเนี่ยเชื่อว่าไอ้นั่นแหละเป็นคนฆ่า ไอ้นั่นแหละเป็นคนกระทำอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลา เออ แล้วเวลาใดก็ตาม ถ้าเรารู้สึกสงสาร พี่สาวคนโตเมื่อไหร่ อีนี่จะไม่ชอบใจ อีนี่จะไม่ชอบใจ ใคร แล้วก็เริ่ม ขึ้นไปอยู่บนบ้าน เริ่ม ล้างสมองน้องสาวคนเล็ก ว่ามันนั่นแหละมันนั่นแหละ อ้างเหตุผลได้ข้อมูลมาเยอะแยะมากมายที่ผมรู้มาเนี่ย เออ แล้วเราฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆได้นั่น จนเรารู้สึกจนเรารู้สึกเกลียด เกลียดพ่อพระเอกและแม่นางเอกขยะแขยงเขาโดยปริยาย เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกว่าอะไรบ้างนะมันเยอะมากนะ จนมีความรู้สึกว่า จนมีความรู้สึก เราเกลียด เกลียดพ่อพระเอกและแม่นางเอกโดยปริยาย เวลาผมด่านี่กูจะด่าสุดตีน เพราะกูได้ได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่คุณ คุณกลัว ผู้สูญเสียกลัว กลัวว่า น้องๆที่ได้รับการเสี่ยมมาล้างสมองมา เขาจะออกมาพูด เขาจะออกมาพูด ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วตัวเองก็จะดูแย่ ส่วนคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่าง แต่ที่สำคัญคือมันมันมีคนอยู่ในครอบครัวอยู่ในเหตุการณ์ไง ทีนี้ครับทุกท่าน <coughs> พอออกมาพูดนิดๆหน่อยๆ คุณเปรียบเทียบดูสิว่า คนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งโดนผมด่ามาสามปี แม้แต่สักครั้งเดียวเขากล้าที่จะเขาอยากจะมาฟ้องผมไหม ผมก็ไม่รู้นะผมอาจจะคิดไปเองผมอาจจะคิดไปเองเขาอาจจะมองผมว่ามันคือคือน้องกู น้องกูก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ ช่างมันปล่อยมัน แต่สำหรับสำหรับ ผู้สูญเสียไม่ใช่ พอมีอะไรมากดดันผมเคยบอกแล้วว่าอย่าเยอะกับกู บอกแล้วว่าอย่าเยอะกับกู พอกูออกมาพูดปั๊บ พอกูออกมาพูดปั๊บนู่นรีบวิ่งแจ้นไปลงบันทึกประจำวันรีบวิ่งแจ้น ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาให้มันถึงที่สุด เพื่ออะไร ให้ผมยอม ดักดานอยู่ตรงนี้อีกครั้งให้ผมแบบอยู่เงี้ยมึงอย่าปากมึงหุบปากมึงเงียบ แล้วก็จะแล้วก็จะอารามาบทไป อารามาบทไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายก็ร้องไห้ สุดท้ายก็จะบอกว่า พวกมึงเลวกูนี่สูญเสียลูก ลูกกูตายแท้ๆพวกมึงยังทำแบบนี้กับกูกูทำอะไร กูต้องยอมนี่แหละ วันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดอ่ะตา ตาก็ไปหาลูกสาวคนโต ตาแกไปหาตามภาษาไปหา เออไปหาลูกสาวแก ไปหาหลานแก แค่นี้มึงอาฆาตแค้นมึงแค้นมึงโกรธ ไปหาเขาทำไมไปทำไมมันน่ะฆ่าลูกมันฆ่าลูกกูโน่นนั่นนี่ เอ้า ก็หมายังไม่ออก ก็ศาลยังไม่ตัดสินอันนั้นณตอนนั้นนะไปไม่ได้หรอ ไม่ได้ไม่ได้ มันนั่นแหละทำมันนั่นแหละทำ กอกหัวพวกกูอยู่ตรงนั้น กอกสมองพวกกูอยู่ตลอด ใครไปก็จะดูแย่ ใครไปก็จะโดนมึงดุ มึงก็จะต่อว่า แล้วมึงก็จะไม่พอใจ ก็จะไม่คุย จะไม่พูดกับน้องๆ จะไม่อะไร เราเราเลยมีความรู้สึกว่า กูเลวเหรอ กูมีความ กูเป็นคนเลวเหรอ แล้วไอ้เรื่องคลิปเสียงที่อยู่บนรถ ใครเป็นคนพูดให้ฟัง ถ้าพี่ไม่เป็นคนพูดให้ผมฟัง พี่ก็พูดให้ผมฟัง ผมก็เชื่อ หลายๆอย่าง หลายๆ หลายๆอย่างที่มันประเดประดังอยู่ในหัวกูที่มึงสุมหัวกู ว่ามันนั่นแหละเป็นคนทำ ทั้งๆที่ หมายก็ยังไม่ออก ทั้งๆที่ศาลก็ยังไม่ตัดสิน พ่อจะไปหาลูกหาหลานแกก็ไม่ได้ ยายไปแค่ไปรับรถ ก็จะเป็นจะตาย แต่น้าต่ายมาขอร้องไว้ น้าต่ายว่าแม่เป็นแม่ ยายสมควรเป็นแม่ ลูกทุกคนออกรถ แม่ไปรับให้หมด พี่สาวคนโตออกรถ แม่ต้องไป แม่ต้องไป พอยายไปแล้วเป็นไง ยายไปแล้วไปรับรถให้ลูกสาวคนโต มึงก็บอกว่าไปเข้าข้างเขา ไปอยู่ฝั่งเขาแล้ว ฝั่ง ไปอยู่ฝั่ง ฝั่งคนที่ฆ่าลูกมึง ทำไมอะ ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่ได้คิดในฐานะที่เขา เขาเป็นแม่ลูกกัน และเขาก็มา และพอยายมาอธิบาย อีหน้าคางคก ก็เละเทะอีก ก็เหยียบย่ำซ้ำเติมยายอีก น้าต่ายไป น้าต่ายไปเพราะอะไร เพราะมันกดดัน เพราะมันเหนื่อย เพราะโดนกีดกันทุกอย่าง น้าต่ายจะขายผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าย้อมคาม มึงก็ไม่ให้ขาย อย่าบอกนะมันไม่ได้พูดอย่างนี้ มึงขึ้นไปบนบ้านน้าต่ายแล้วไปเห็นกองผ้าขาวม้าน้าต่าย แทนที่จะเอามาขายของช่วย เอามาขายของช่วยน้อง ไม่ แต่น้องๆต้องขายของช่วยมึง นั่นดีที่สุด แต่น้องๆอยากจะเอามาขายเอง มึงไม่ให้ขาย น้าต่ายมันเหนื่อยมันกดดัน ทำหาอะไรก็ไม่ได้ พอมันไปอยู่กับแม่นางเอกกกอก มึงไปอยู่ พอน้าต่ายไปอยู่กับพี่สาวคนโต เกลียดมันอีก เกลียดเขาอีก เกลียดน้าต่ายเข้าไส้ ว่าน้าต่ายไปอยู่กับคนที่เขาทำร้ายลูกเขา ทำไม ทำไมเหรอ คุณต้องแบบ บังคับทุกคนคือไปอยู่ตรงนั้นมีปัญหาเลยคุณต้องไม่พอใจ น้าฝนไปทำบัญชีให้ น้าฝนไปทำบัญชีให้ มึงก็ไม่พอใจ น้องเลว อีน้องชั่ว มึงไปทำบัญชีเอกสารให้ เขาเปิดบริษัทมันจะเป็นนั่นแหละไอ้นั่นแหละเป็นคนทำลูกกูตายคือไม่ได้รับไม่ได้ เออ รับไม่ได้ ทำไมพี่เป็นอย่างนั้น ทำไมพี่เป็นอย่างนั้น นี่ ผมถึงบอกว่า แล้วยังไงอ๋อโอเค น้าแต่เนี่ยอดทนกูยอม ยอมที่จะช่วยยอมที่จะช่วยงานยอมที่จะขายของช่วย ใครจะบอกว่ากูขี้เหล้ากูนั่นกูนี่อาช่างมันเถอะก็ไปขายของช่วยพี่ไป ไปทำตรงทำเต่าก็ไป ไปกลับมาเอาดึกดื่นเที่ยงคืนมามาขายของช่วยกูยอมกูยอมที่จะกูยอมที่จะไม่ไปไม่ไปตรงนั้นเพื่อเอาใจมึง ยอม แล้วกูยอม ยอมอะไรยอมเป็นหมา ยอมเป็นหมาคืออะไรรู้ไหมกูด่าพ่อไปเอกและแม่เอกแล้วมึงก็พอใจ กูเป็นน้องที่ดีมากเลยเนี่ยกูเป็นน้องที่ดีเลยกูด่าพ่อไปเอกและแม่เอกกอกมาสามปีเนี่ยกูเป็นน้องที่ดีมาก ไปแต่ไปเจไปกินข้าวที่ไหนจะไปกินข้าวที่ไหนไปเดี๋ยวกูไปเลี้ยงเดี๋ยวกูไปเลี้ยง มึงพอใจมีความสุข ด่ามาเลยด่ามาเลย เพราะกูไม่อยากจะผิดใจมึง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงเป็นผู้สูญเสียลูกมึงตาย กูเห็นใจ ไปนั่นมานี่กูไม่เคยขัดใจ อยู่ในรถไปด้วยกันก็บอกว่าก็ต่อว่าพ่ออีก พ่อเห็นแก่เงิน อืมเห็นแก่เงินอยากเด่นอยากดังอย่างนั้นอย่างนี้ไปอยู่กับคนที่ฆ่าลูกมึงน้าตายเห็นแก่เงินไปอยู่ไปอยู่กับพี่สาวคนโต มึงมึง ยายเหมือนกันยายไปรับรถให้มึงไม่รู้จักว่ากูแค้นกูโอ้ไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงไปเข้าข้างคนที่ฆ่าลูกมึง คือมึงคิดอย่างนี้ไงมึงไม่คิดว่าเอ้าเขาก็มีจิตใจนี่ เขาก็ไปรับรถให้ แล้วเขาอยู่เขาอยู่กับมึงอ่ะ เขาอยู่กับมึง มึงบางมึงอ่ะมึงนั้นไม่เคยอะไรกับเขาเลยเขาขายผ้ามึงก็ไปขายช่วยเขาสิ ตอนนั้นยายยายบอกว่าเอ้าตอนนี้หมาปลาส้มกำลังดัง นาแต่นาแต่ไปทำเสื้อหมาปลาส้มมาขายเดี๋ยวพี่พี่ก็ผู้สูญเสียก็ขายช่วย ยายก็เอาเงินให้ประมาณ เก้าพัน หรือหมื่นหนึ่งผมผมไม่มีเงินตอนนั้น ก็ไปออกแบบเสื้อมา แล้วเสื้อมันมันซื้อมาน้อยราคาถูกไอ้มันมันแพงเพราะพ่อสั่งน้อยไง ก็มามันก็บอก กูไม่ได้อนุญาตให้มึงใช้ชื่อชื่อหมาปลาส้ม มันเป็นชื่อมาขายของนะยายยังจำมาได้ถึงทุกวันนี้นะ เออหมาของฉันนะหมาปลาส้มเนี่ยเป็นหมาของฉันนะฉันไม่อนุญาต เออ แม่ก็อึ้ง หมาปลาส้มนะหมามึงบ่ เออ โอ้ลืมขออนุญาต มึงก็ไม่ขายช่วย ยายเนี่ยแทนที่ว่า แทนที่ว่า ลูกๆขายของขายของด้วยกัน ให้น้าแตเนี่ยมันมีรายได้บ้าง อย่าสักแต่ว่าใช้มันไปทำงานมันซื้อของไปนั่นไปนี่ แล้วมันก็ไม่มันไม่ คือคุณไม่ได้จ้างผมเป็นรายเดือน แล้วแต่จะให้ ผมมันอยากได้เงินอยากได้เงินก้อน สักแบบเออพอได้จ่ายค่างวดรถแหละ ยายก็เลยออกหัวคิดว่าให้ ให้ให้น้องได้ขายของบ้าง อืม พอออกแบบเสื้อปลาผสมกูไม่ขายช่วยกูขายของกูอย่างเดียว ท้ายๆมาท้ายๆไลฟ์สดถ้าใครจำได้ ค่อยให้กูมาขาย ก็ไม่มีคนซื้อ อืมก็ไม่มีคนซื้อ เนี่ยมันเป็นคนอย่างนี้ไง ทีนี้เป็นยังไง น้องๆโดนกดดันมากๆน้องๆโดนกดดันโดนต่อว่า อีหน้าคางคก ด่าตาชาญด่ายายสมควร ด่าน้องๆด่าคนอยู่ในครอบครัว มึงไม่สนใจ ไม่สนใจ ยิ่งชอบใจอีก ชอบใจชอบใจที่เขามาต่อว่าพ่อแม่น้องๆชอบใจแล้วก็เข้าไปพิมพ์คอมเมนต์อยู่ในช่องอีอีคางคกว่ากอดกอดสู้ๆมาให้กำลังใจ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงไม่พอใจที่ น้องๆเนี่ย ไปเห็นอกเห็นใจ ไปเห็นอกเห็นใจ พ่อพระเอกและแม่นางเอกเราไปเห็นใจเขา เราเห็นอกเห็นใจเขา คุณเลยไม่พอใจ คุณไม่พอใจ คุณเลยไป ยุไปยืมปาก อีคางคก ให้มาด่าน้องๆและคุณก็มีความสุข เอามันเลยด่ามันเลย มึงไปเห็นอกเห็นใจคนที่ฆ่าลูกฆ่าลูกกูนี่ พวกมึงนี่ อ้าวสรุปแล้วพวกกูไม่สามารถออกความคิดเห็นอะไรเลยไม่ไม่สามารถแสดงออกได้เลยเหรอ ดีใจก็ไม่ได้ วันนั้นยาย กับน้าต่ายดีใจ เออที่พี่สาวคนโตที่พี่สาวคนโตเนี่ยศาลไม่ลง เออ เขาก็ดีใจ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ที่สำคัญคือมึงพยายามที่จะไป ไปอุทธรณ์ให้มีให้มึงโดนคดีให้ได้มึงให้มึงติดคุกติดตารางให้ได้ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมึงอาฆาตแค้นขนาดนั้นเลยเหรอ อืม และทีนี้ก็กลัว กลัวอะไรรู้ไหม กลัวว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มึงล้างสมองพวกกูเนี่ย น้องๆจะออกมาพูดอธิบายอธิบายอธิบาย กลัวว่าคนจะเชื่อ กลัวว่าคนจะไปเห็นอกเห็นใจ พ่อพระเอกและแม่นางเอก กลัวว่าคนที่จะมองมึงกลัวว่าเฮ้ยคนจะมองว่ามึงแย่ ในอีกมุมนึงกลัวมึงกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่ามึงแย่ มึงเลยพยายามปิดปาก พยายามปิดปาก พยายามไม่ให้น้องๆพูดไม่ให้คนอยู่ในครอบครัวออกมาแสดงความคิดเห็นเหี้ยอะไรเลย ใครออกมาแสดงความคิดเห็นกูจะฟ้องมึง นั่นแหละครับ เหมือนกับสิ่งที่ผมเจอ ผมพูดไปเรื่อย ผมพูดไปเรื่อยผมนั่นผมนี่ไปเรื่อยจนคนมองว่าผมนี่เป็นไอ้นกสองหัว ผมนี่คือเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เออ แต่คนเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์มันทำให้ผมเป็นเป็นแบบนี้ แต่ก่อนก็อยู่ฝั่งผู้สูญเสียก็อวยเขา พออวย แล้วโดนกระทืบ เออด้วยเหตุผลร้อยแปดพันประการผมขี้เกียจอธิบายเพราะอธิบายมันยาว เออ ด้วยการเอาอยากเอาตัวรอดอยากมีเงินมาจ่ายค่างวดรถไม่งั้นไม่งั้นทำยังไงอ่ะผมไม่มีตังค์อ่ะ ผมก็ไปทำ YouTube แล้วก็ไปอยู่ฝั่งพ่อพระเอกและแม่นางเอกเพื่อเอาตัวรอด ครับผมเห็นแก่ตัว ผมเห็นแก่ตัว แต่มันมันไม่มีใครมาช่วยผมนี่ รถผมโดนยึด <coughs> แล้วมันจะมันจะยังไงอ่ะผมก็ต้องเอาตัวรอด พอผมไปอยู่ฝั่งพ่อพระเอกและแม่นางเอกกูเป็นคนเลว บอกว่ามึงไปอยู่กับคนที่ฆ่าลูกกู เนี่ย เออ มันเป็นอย่างนั้น พอวันดีคืนดีผม กล้าที่จะกระโดดออกมาปกป้องทนาย อืมออกมาปุ๊บ กลับกลายเป็นแบบว่า เอ้า กูนี่เป็นนกสองหัวสามหัวโดดไปตรงนั้นตรงนี้ สถานการณ์มันบังคับให้เราเป็น เออ แต่ณตอนเนี้ย ผมเข้าใจ ผมเข้าใจคนมองว่าผม ผมเป็นคนเลว คนชั่ว เป็นไอ้นกสองหัว เป็นไอ้ตอแหล แต่สิ่งที่ผมจะไม่โกหกกับตัวเองคือ ผมต้องพูดอะไรบ้าง ที่มันเป็นข้อมูลเน็ตๆเนื้อๆ แล้วผมก็รู้ว่า ผมจะเจออะไร ดังนั้นผมถึงบอกเลยไงว่า เอาทำไปเถอะ นี่แค่พอหอมปากหอมคอ แต่ถ้าหมายมาถึงบ้าน กูจะพูดทุกอย่างให้สังคมเขารับรู้ ไม่ได้ขู่ ไม่ได้ขู่ แต่มันคือการกู้ศักดิ์ศรีของตัวเอง มันคือการกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองที่คนเขามองว่าเป็นไอ้ตอแหล แต่คนเขาไม่เข้าใจหรอกว่า กูอะไรขนาดไหน ต้องด่าพ่อพระเอกและแม่นางเอกเพื่อเอาใจมึง ใครก็ไม่รู้อยู่เหนือโน่นนั่นนี่แม่งคุมกระบาลกูอยู่ สั่งกูอยู่ ให้กูทำ กูก็ทำ เออ แล้วกูทำดีด้วยนะ กูทำได้เกินเลเวลเลยนะกูน่ะ กูทำดีด้วย ใครเป็นคนสั่งให้กูทำ แล้วกูทำดีด้วย มึงกลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม กลัว กลัวว่ากูจะบอกว่าใครเป็นคนสั่งกูทำ มาด่าพ่อเปและแม่นางเอก แล้วกูทำได้ดี กูด่าแบบสุดติ่งกระดิ่งหมาจริงๆ เออ